โอเคครับผมเมื่อวานนี้ครั้งที่แล้วเรามีการทดสอบของโหลดที่เป็นโหลดมอเตอร์ปั๊มนะครับโหลดฮีเตอร์โหลดที่เป็นแอร์คอมเพรสเซอร์แล้วก็โหลด lighting ไปวันนี้เราจะมาทดสอบที่โหลดที่เป็นมอเตอร์เหมือนกันแต่เป็นมอเตอร์พัดลมนะครับก็คือให้ air flow นั่นเองนะครับก็จะมีตัวอย่างอย่างเช่นพัดลมชุดนี้แล้วก็พัดลมไอน้ำนะครับก็รูปแบบการให้ความเย็นโดยการใช้พัดลมเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้เราก็จะมีเหมือนเดิมฮะ มีวัดค่าแรงดันขาเข้านะครับพลังงานที่กินและกระแสนะครับตอนนี้แรงดันอยู่เฉลี่ยเราตั้งไว้ที่ประมาณ240โวลต์นะครับค่าพลังงานอยู่ที่338นะครับกระแสอยู่ที่ 1.44 แอมป์นะครับกับมอเตอร์พัดลมชุดนี้2ตัวนะครับผมจะลดแรงดันตามแบบเดิมเลยฮะเหลือแรงดัน235โวลต์นะครับ235โวลต์นะครับ235โวลต์ก็จะเห็นนะครับค่าพลังงานอยู่ที่ 331.6 กระแสอยู่ที่ 1.43 แอมป์นะครับต่อไปแรงดันอยู่ที่330เอ้ย230นะครับ230โวลต์นะครับ ปรับแรงดันลงไป ครับนี่คือแรงดัน230โวลต์นะครับพลังงานอยู่ที่324นะครับ กระแสอยู่ที่143นะครับลงไปเรื่อยๆนะครับเป็น step ไปนะครับ แรงดันอยู่ที่225โวลต์นะครับ นะฮะแรงดัน225โวลต์นะครับกระแสพลังงานอยู่ที่316แล้วก็กระแสอยู่ที่142แอมป์นะครับลงไปทีละ step 220โวลต์นะครับ220โวลต์พลังงานอยู่ที่309นะครับหรือ308นะฮะกระแสอยู่ที่ 1.41 แอมป์นะครับลงไปเหลือ215นะครับ215โวลต์นะครับ ค่า พลังงานอยู่ที่30ประมาณ301นะครับ141เอ้ย140นะครับเฉลี่ยนะครับ ลงไปเหลือ210โวลต์นะครับ นะฮะ210โวลต์นะครับค่าพลังงานอยู่ที่294นะครับกระแสอยู่ที่14กับ141นะครับ แรงดันนะครับลงไปเหลือ205โวลต์นะครับ205โวลต์นะครับ ค่าพลังงานอยู่ที่289 142นะครับ ลงไปอีกเหลือ200โวลต์ นะครับ เหลือ200โวลต์ ค่าพลังงาน 283 กระแสอยู่ที่ 142 นะครับ ก็โอเค นั่นคือใน การทดสอบครั้งนี้เดี๋ยวเราไปสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในเรื่องของพลังงานและ รูปแบบของพลังงานที่เป็นไปเรื่องของแรงดัน ที่แตกต่างกันไปของพัดลมชุดนี้นะครับพัดลมก็ยังทำงานโฟก็ยังโอเคอยู่นะครับ นะฮะ ก็ยังโอเคอยู่นะครับยังปกติอยู่ นะก็โอเคเดี๋ยวเราสรุปกันอีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณครับ